ที่เป็นอยู่ขณะนี้นะคะ พลังของน้ำครั้งนี้นั้นมีแนวโน้มที่จะมาก เกินกว่าพนังกั้นน้ำหรือประตูน้ำที่จะรับ ดังนั้นจึงเป็นมีโอกาสสูงอย่างยิ่ง ที่น้ำอาจจะทะลักเข้ามาในส่วนของกรุงเทพมหานคร
วันนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสถานการณ์ของอุทกภัยเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ เจ็ดสิบ ปี
ไอ้น้ำทะเลก็ขึ้นสูงสุดแทบจะระบายลงไม่ได้เลย
วิธีการทำงานแบบแตกระแหงต่างคนต่างทำตรงนั้นแหละค่ะที่มันแตก
พี่น้องประชาชนอาจจะเห็นว่าอุ้ยยิ่งลักษณ์ทำอะไรมันทำไมวุ่นวายณวันนั้นเนี่ยยอมรับค่ะมันเยอะจริงๆค่ะระดมมาเลยก็เรียกว่ายิ่งกว่ารับน้องอีกไม่อยากจะจินตนาการเลยวันนั้นไม่อยากได้อุทกภัยแบบนี้อีกแล้วเกิดขึ้นในประเทศไทยพอแล้วค่ะ ตอนนั้นน่ะรู้แล้วถ้าใครจำได้ตอนที่ช่วงหาเสียง สี่สิบเก้า วันนะคะช่วง สี่สิบเก้า วันน่ะน้ำมาแล้วนะคะพายุมาแล้ว
ปีนั้นเนี่ยนะครับมันมีพายุห้าลูกสามลูกหลังเกิดในสมัยเราสองลูกแรกเนี่ยเกิดในสมัยคุณอภิสิทธิ์ไอ้สองลูกแรกเนี่ยนะครับมันทำให้น้ำในเขื่อนเนี่ยเต็มไปได้ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ซึ่งจริงๆตามหลักมันต้องเริ่มระบายแต่ว่ามันเริ่มระบายไม่ได้เพราะปริมาณน้ำฝนเข้ามาเป็นปริมาณมากจากนั้นพอเมื่อได้รับตำแหน่งเราชนะการเลือกตั้งแต่ปัญหาคือเรายังไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศอย่างเต็มที่จนกว่าจะแถลงนโยบายสู่รัฐสภาในวันนั้นคือวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นั่นคือน้ำในเขื่อนหลักๆเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว
ไอ้น้ำมันต้องมีที่อยู่ที่ไปอ่ะนี่พอน้ำมันไหลบนแผ่นดินนะคุณคุมไงอ่ะมันลงใต้นะรู้แง่ล่ะแต่มันก็ซิกแซกซิกแซกมึงไปทางกูไปทางเดี๋ยวก็มาลงกันอ่ะท่วมหมด นี่วันท่วมอยุธยาเนี่ยน่าสนใจ น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันลอดเข้ามาในทุ่งเจ้าพระยา ผมบอกให้อย่างนี้อย่างนี้กรุงเทพเจ๊งแล้วเพราะว่ามันเข้าทุ่งแล้วมันกำลังจะเข้าทุ่งรังสิตนะผลสุดท้ายจากหลังจากนั้นอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เรียบร้อยท่วมหมด
ด้านภาคกลางทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีที่เก็บน้ำใหญ่ๆเยอะมากนักในทุกพื้นที่และน้ำคราวนี้อาจารย์เสรีสุภราทิตแกใช้คำว่าน้ำเทอคือประเทศไทยอะเก่งนะคะน้ำฟ้าน้ำฝนน้ำบาดาลน้ำทะเลเนี่ยเราเก่งเก่งน้ำเนี่ยนะพอมันมุดดินหรือมันเทอมาบนพื้นดินเนี่ยจบเลยนะ ใครก็ไม่รู้เรื่องไม่ว่าคนอื่นนี่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องคือมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยพฤติกรรมน้ำมันก็เปลี่ยนจัดการมันก็ไม่ได้ตรงนั้นแหละค่ะที่มันแตก
ไอ้น้ำทะเลก็ขึ้นสูงสุดเพราะพฤศจิกายนสูงกว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางเมตรสามสิบคุณคิดดู เพราะนั้นก็แปลว่าไอ้น้ำที่กรุงท่วมกรุงเทพเนี่ยตีซะว่ามันสูงประมาณห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรก็เท่ากับระดับน้ำทะเล คือกำแพงตั้งไว้เลยกำแพงน้ำทะเลกันไว้เลย แทบจะระบายลงไม่ได้เลย
เราพยายามจะคลายลงนึกถึงนะคะสมมติว่าถ้าน้ำเนี่ยมาจากท่อเนี่ยปกติน้ำจะไหลมาจากต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแต่ลักษณะของ อุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเป็นกรวยแท่งอ่ะคือพอมาถึงปลายกรุงเทพเนี่ยการระบายมันเหลือนิดเดียวทางกทมเขาก็เองเขาก็ไม่อยากให้ระบายเพราะท่อเขาเนี่ยไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องของอุทกภัยฉะนั้นเขาก็เป็นห่วงระบายเร็วก็ไม่ได้เพราะอะไรเจอในเรื่องของขยะเรื่องของผักตบชวาที่จะเห็นว่าเรามาช่วยกันขุดลอกคูคลองนึกออกไหมคะเพราะว่าปริมาณน้ำออกไม่ได้แล้วการระบายเนี่ยมันไม่ได้สามารถทำได้คนเดียวหนึ่งก็คือทางผู้ว่าใช่ไหมคะสองในเรื่องของการที่กรมชลประทานในการคุมกุญแจ เรื่องของ ประตูระบายน้ำอะไรเงี้ยมันจะมีหลายส่วนเหลือเกินคือไปที่หนึ่งปรากฏว่าคนเปิดกุญแจไม่อยู่
ผมก็ถามว่าแล้วกุญแจอยู่กับใครบอกว่าอยู่กับคนเฝ้าถามคนเฝ้าอยู่ไหนอยู่บ้านผมบอกเขาไปรับมา รับมา ผมถามกุญแจอยู่ไหน นี่บอกไม่ ผมเป็นคนดุหน่อยหอย ผมบอกท่านขออนุญาตใครบอกผมจะต้องขออนุญาตใครเพราะผมเอากุญแจจากคุณแล้ว ผมก็สั่งลูกน้องไปเลยเนี่ย
ปีห้าสี่เนี่ยหน่วยงานไม่ทำงานด้วยกัน หน่วยงานปัจจุบันหน่วยงานก็ยังไม่ทำงานด้วยกันนะคะขออภัยน้ำฟ้าก็ของหน่วยงานหนึ่งกระทบพื้นของหน่วยงานหนึ่งไหลนี่ต้องถามด้วยไหลไปที่ไหนไหลอยู่ในแม่น้ำก็หน่วยหนึ่งวิธีการทำงานแบบแตกระแหงต่างคนต่างทำไม่แลกข้อมูลกันไม่วิเคราะห์ร่วมกัน
ผังเมืองก็มีกฎหมายตัวหนึ่งคมนาคมเวลาจะเวนคืนถนนก็กฎหมายหนึ่งฉะนั้นเวลาทำก็ค่อมกันอะไรกันซึ่งจริงๆแล้วมันต้องกลับมาบูรณาการแล้วเรียกว่าซิงโครไนซ์กันให้ได้ วันนี้มันไม่มีค่ะณวันนั้นมันไม่มีเลย กฎหมายก็คนละตัวต่างคนต่างทำมันก็เลยวุ่นวายไปหมดนะคะ
วันนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ใหม่มากนะคะตอนนั้นที่เป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์อันนั้นก็ใหม่มากเข้ามาต่อต่อเนื่องกันดิฉันว่าเป็นการบริหารจัดการที่ผิดพลาดและไม่เข้าขากันไม่ประสานงานกันให้ดีเนี่ยไม่ทั้งหมดนะคะอันนี้พูดอย่างความแฟร์เลยก็คือว่าตัวปริมาณน้ำเองมันก็มากจริงๆมากจนขนาดที่เรียกว่ามันก็ยากจริงๆ
ตอนนั้นเนี่ยตั้งศูนย์ภายในเจ็ดวัน นะคะก็ใช้ อาชีพเก่าเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราเคยทำเรื่องของการบริหารจัดการเราใช้วิธีการคูศักยภาพที่มีอยู่ขององค์การโทรศัพท์แล้วก็บริษัทเครือข่ายทั้งหมดมาทำเป็น call center ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเพราะว่าความเป็นความตายความเสี่ยงพี่น้องประชาชนเราพักไม่ได้
ตอนนั้นน่ะคิดอย่างเดียวนะครับทำไงเนาะจะเอามันลงมาให้โดยเร็วที่สุดมีรูไหนช่องไหนจะไปได้เอาหมดกับสองคือว่า คนที่เขาเดือดร้อนเขาอยู่ไง เขามีข้าวกินหรือเปล่า
ถ้าตอนนั้นใครจำได้นนทบุรีท่วมทั้งหมู่บ้านเลยเราต้องใช้วิธีการวางเหมือน routing อะค่ะ routing พวกรับส่งของนี่แหละเราจะรู้เลยว่ามารับบ้านนี้ห้าคนหกคนเราจะเลี้ยงตั้งแต่ถนนนี้เก็บไปหมดเลยแล้วเอาย้ายคนออกมาอพยพคนแล้วก็ใช้ขอความร่วมมือจากภาครัฐภาคเอกชนทั้งหมดใครมีความรู้ความสามารถใครมีอาสาสมัครเรารับหมด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนที่รัฐบาลเป็นประชาธิปไตยขั้นสูงสุด ก็แปลว่า เรามีโอกาสที่จะฟัง เต็มที่ ดังนั้นเนี่ยความเดือดร้อนของประชาชน มันถูกรายงานผ่านท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ผมว่าท่านคงยังจำได้ว่ามีรูปหนึ่งที่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยกับท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็พบกัน นะแล้วก็ มาระดมสมองกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็มาเยี่ยมทางภาคประชาชน
เหรอคะได้เลย
แล้วเมื่อกี้ก็ไปที่ที่รังสิต
ได้เลยค่ะเดี๋ยวพาเชิญชมศูนย์นะคะแล้วก็มีอะไรยินดีรับคอมเมนต์ทุกอย่างค่ะ ระวังระวังระวังว่าวันนี้เราทำเพื่อชาติเรายินดีทำงานร่วมกันนะคะ วันนั้นรู้ว่าคุณอภิสิทธิ์จะมานะคะคือเขาไม่ได้นัดหรอกส่วนตัวเนี่ยไม่ได้นัดแต่รู้จากอะไรรู้จากนักข่าวนักข่าวบอกว่ากำหนดการหมายกำหนดการคุณอภิสิทธิ์จะมาเยี่ยมศูนย์สปภก็เอาเลยถ้าคุณอภิสิทธิ์มาแล้วก็ดีสิแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นผู้นำฝ่ายค้านพี่ก็เดินเข้าไปหาเลยนะคะแล้วก็เชิญคุณอภิสิทธิ์เข้ามาดูแผนของเราแล้วเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรแล้วแกก็มีคอมเมนต์มาก็ฟังร่วมกันแล้วก็ให้ฝ่ายนักวิชาการรับเรื่องไว้ฟังแล้วก็ให้ทางฝ่ายเทคนิคคือฝ่ายทางวิชาการเนี่ยเป็นคนตัดสินใจว่าสิ่งที่คุยเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือเล่าให้รับฟังให้ฟังว่าเราทำอะไรอยู่
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเผชิญเหตุกับสองเรื่องของการช่วยเหลือนะฮะ ก็แบ่งกันนะฮะว่ากระทรวงไหนรับผิดชอบจังหวัดไหนเอาเป็นกระทรวงเลย นะฮะทุกกระทรวงก็ ไปตัดงบ นะฮะเอามาผูไว้
ตอนนั้นที่เข้าไปเนี่ยเรายังใช้งบประมาณของรัฐบาลที่ผ่านมารู้สึกจะเหลือไว้ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านที่ใช้ได้นะคะแล้วเราทำไงเราก็ใช้ในส่วนตรงเนี้ยใช้ไปก่อนในการที่จะช่วยเหลือชีวิตผู้คนแล้วก็ทำแล้วก็มาเร่งในการทำงบประมาณของในปีถัดไปตอนแรกก็บอกว่าขอทุกหน่วยตั้งงบมาเรื่องของการบริหารจัดการน้ำไม่มีใครตั้งเลยก็เลยใช้วิธีการเร็วที่สุดตัดทุกกระทรวง สิบเปอร์เซ็นต์ คืนมาเลยแล้วเราก็ได้งบทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านเข้ามาเป็นงบในการฟื้นฟูและช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนแบบเร่งด่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเยียวยา พืชไร่เรื่องของเกษตรกรเรื่องของแรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดนะคะเรื่องนี้
เอส เอ็ม อี ซึ่งไม่ได้เป็นผู้ประกอบการไปจดทะเบียนอะไรที่ไหน ต้องเยียวยา ลูกจ้างซึ่งอยู่ในระบบประกันสังคมหยุดงานนะฮะเพราะว่าโรงงานเขาบอกว่าน้ำมันท่วมไม่ต้องมาทำงาน เขาจะได้ค่าจ้างไหม และคนที่อยู่นอกระบบประกันสังคมล่ะ จะช่วยเขาไหม ถ้าผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัว จะเยียวยาเขาเหมือนกับเป็นผู้เสียชีวิตบุคคลธรรมดาคนหนึ่งได้ไหม ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยเราจะเก็บเขาในอัตราปกติไหม อะไรลดให้เขาได้บ้าง อะไรชะลอผ่อนผันเงื่อนไขเขาได้บ้าง ในเมื่อเป็นเป็นความรับผิดชอบของรัฐบาล เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องดูแลให้เขาสามารถจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
ช่วยเรื่องของดอกเบี้ยประสานงานกับธนาคารในการที่จะให้ดอกเบี้ยพิเศษหรือว่าราคาต่ำลดหนี้เกษตรกรเนี่ยเอาทุกอย่างเนี่ยมารวมกันหมดเลย
เอ่อบ้านอาจารย์กับบ้านพี่ชายอยู่ในรั้วเดียวกันนะคะเอ่อตอนได้ชดเชยพี่ชายได้เยอะกว่า การชดเชยมันมีการตีราคาความเสียหายด้วยนะ ทั้งๆที่เขตหลักสี่เป็นเขตที่ประกาศพื้นที่เสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำถามคือคุณให้ดิฉันเอาหลักฐานไปทำไมว่าบ้านดิฉันน้ำท่วม ระบบราชการทำอะไรอยู่ คุณเป็นคนประกาศเองพื้นที่น้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงเวลาคุณบอกเอาหลักฐานมายืนยันว่าบ้านน้ำท่วม เดี๋ยวต่อยเลย คือ คือมันไม่มีความสมเหตุสมผลในอะไรแบบนี้เลยอ่ะ ก็พูดง่ายๆ คือส่วนราชการเองที่เป็นคนดูแลพื้นที่อยู่ก็ไม่ได้ กระเฮี้ยนกระหือรือจะรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ คือ คืออันนี้มันไปทำให้ประชาชนยุ่งยากจนเกินเหตุ เพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์ว่าอาจารย์ได้รับชดเชยไหมอาจารย์ได้ เท่ากับมูลค่าที่อาจารย์เสียหายไหม ด้วยความที่อาจารย์รู้ว่ามันคือการชดเชยเยียวยา มันไม่ใช่การชดใช้ ดังนั้นก็เลยไม่ได้โวยวาย บนฐานที่ว่าตัวเองพอจะมีกำลัง นั่นหมายความว่าสำหรับคนที่ไม่มีกำลังมันไม่พอค่ะ แต่มันไม่พอด้วย concept ที่ว่ามันเป็นชดเชยเยียวยาให้เราพอจะตั้งหลัก แต่มันก็ไม่พอกับหลักที่ล้มไป
โอ้ถ้าใช้ทุกคนพึงพอใจเลยอย่างแม่นยำเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับในการทำงานกับพื้นที่ที่กว้างขวางมากมายนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยผู้ที่ได้รับผลกระทบที่มีลักษณะต่างๆกันกับเวลาที่คนมีความเดือดร้อนเนี่ยนะครับแล้วเขารู้สึกมันล่าช้าเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงนะว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันท่วมคืนที่หนึ่งก็แล้วคืนที่สองก็แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ท่วมแบบบางส่วนก็จริงแต่ว่าเวลาเข้าห้องน้ำห้องท่าเนี่ยนะครับมันไม่สะดวกชักโครกไม่ลงออกจากบ้านยังไม่ได้เนี่ยมันเป็นความเดือดร้อนแน่ๆเพราะฉะนั้นความล่าช้าที่เป็นรายนาทีรายชั่วโมงรายวันเนี่ย มันย่อมเป็นเรื่องที่ ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ไม่พอใจ
เหตุปะทะบนโทเวเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งกรณีการรื้อบิ๊กแบ็กเพราะชาวคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีทนรับความเดือดร้อนจากเหตุน้ำท่วมขังนานนับเดือนไม่ไหวท้ายที่สุดตัวแทนจาก
ใครด่าก็ต้องยอมนะเพราะเขาลำบากอ่ะ ใช่ไหมไม่ไปโกรธอะไรเขาสองเราก็ตั้งใจ ที่จะช่วยเขาไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่นแล้วก็ไม่มีใครมาด่าผมจังๆนะผมไม่เคยถูกใครมาด่าจังๆนะในโทรศัพท์มีบ้างสวัสดีครับผมปอบประสบไอ้เหี้ยอ้าว ว้า ไอ้ผมเนี่ยพอกิ้งกลางคืนนี่มองไอ้หลับดีเปล่าวะ
ก็โอ้ยโดนด่าเยอะค่ะเรื่องโดนด่านี่มันคงเป็นปกติมั้งคะเนี่ยเพราะว่าในฐานะของเป็นผู้นำการคาดหวังสูงแล้วก็เป็นคนสาธารณะ ก็ โดนเยอะเหมือนกันท่องไว้คำเดียวอดทนอดทนทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดช่วยเหลือชีวิตคนนั่นนี่คือท่องไว้อย่างเดียวเลยแต่เราก็เห็นใจคนที่ประสบปัญหาเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็รอนะคะรอ รอการช่วยเหลือแล้วบางทีทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจก็อย่างที่บอกว่า เราไม่เคยเตรียมพร้อมกับการเกิดวิกฤตมหาอุทกภัยขนาดนี้ ฉะนั้นบ้านเมืองไม่ถูกเตรียมพร้อม ไม่ก็คนการฝึกกำลังคนอุปกรณ์ที่ใช้ภาคสนามบางอันก็ชำรุดทรุดโทรมแม้กระทั่งเอาที่บอกว่าคลองกทมเราก็ไม่เคยขุดลอกคูคลองงบประมาณในการขุดลอกไม่เคยจัด ตั้งแต่ตอนนั้นมารัฐบาลยิ่งลักษณ์จัดให้ตลอด พอหลังจากจบเยียวยาใช่ไหมคะ แต่แน่นอนเยียวยานี้คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ประเทศได้ถูกเสียหายแล้ว เราจะทำไงให้เศรษฐกิจพลิกฟื้น จะทำไงให้เกิดความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ฉะนั้นเราก็ต้องมองข้างหน้า ก็เลยมีการตั้งคณะยุทธศาสตร์เพื่อการฟื้นฟูในการสร้างอนาคตของประเทศ คณะนี้ก็เสนอแผนในเรื่องของรถไฟความเร็วสูง เป็นจำนวนเงิน สองล้านล้าน เพื่อที่จะ ใช้ การลงทุนนี้นะคะในการสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยในการเชื่อมเมืองใหม่ เชื่อมเมืองใหม่เนี่ยจะทำให้เกิดการใช้จ่ายที่มากขึ้น เชื่อมระหว่างจากไทยสู่ลาวสู่เมียนมาแล้วไปจีน ฉะนั้นตรงนี้จะทำให้เศรษฐกิจฟื้นฟูนะคะ แล้วก็มีความเจริญในอนาคต
ระบบคมนาคมขนส่ง สอง ล้านล้านเนี่ยแผนการลงทุนระยะยาว เจ็ด ปีเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจแน่ๆแต่นโยบายเนี่ยมันถูกร่างมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยหาเสียงแล้ว และยังต้องเอาไปหารือกับพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะว่าเราจะเสนอตรงนี้เข้าเป็นโครงการรัฐบาลคุณโอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้มันคิดมาก่อนน้ำท่วมแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราเองเราไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านด้วยเหตุการณ์นี้ว่าแก้ปัญหาจบเยียวยาจบ ก็มีเรื่องของการ บริหารจัดการน้ำที่เรามีการเขียนแผน สามแสนห้าหมื่น ล้านนี้โดยท่านปลอดประสบที่เป็นประธานอยู่ ในการที่จะวางแผนทั้งการแก้ปัญหาระยะสั้นและระยะยาว แล้วก็ไหนๆแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมให้แก้ปัญหาเรื่องน้ำแล้งเลยได้ไหมเอาน้ำเนี่ยมาใช้เพื่อประโยชน์ในการภาคการเกษตรได้ไหมนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคณะกรรมการเนี่ยที่เสนอแผนบูรณาการน้ำอย่างยั่งยืนนะคะ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น ล้านนี้ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ทั้งเรื่องของแผนลงทุน รถไฟความเร็วสูง สองล้านล้านก็หยุดชะงักลง แล้วก็แผนบริหารจัดการน้ำ สามแสน ห้าหมื่น ล้านก็หยุดชะงักลง แผนทั้งหมดมีหมดแล้วแต่ถูก ระงับไป นะคะ
ประเทศเนี้ย ไม่จัดการวิกฤตยกเว้นคุณมีข่าวร้าย เมื่อไหร่ก็ตามคุณมีข่าวร้ายคุณจะได้จัดการวิกฤตเอางี้ก่อนดังนั้นมันเป็นโอกาสอันนี้บอกเลยเป็นโอกาสที่ไม่มีรัฐบาลไหนได้มาก่อนเพราะว่าห้าสี่มันอำนวยความสะดวกนั้นให้รัฐบาลในการตัดสินใจแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลทุกรัฐบาลจะตัดสินใจแบบนี้ได้อันนี้ก็ต้องยอมรับความกล้านะคะมันต้องมีกั๊กบางอย่างนะคะในการแบบเฮ้ยทำเว้ยทำทั้งประเทศดูเลยทุกภาคถือว่ากล้าและถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการทำทุกพื้นที่ เพราะฉะนั้นถ้าถาม ในอายุอานามที่มีมาเนี่ยนะคะเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่มีแผนบริหารจัดการที่ใหญ่ขนาดนี้และเป็นแผนบริหารจัดการที่เล่นกับทุกพื้นที่และทำเกือบทุกเรื่องนะคะเอาจริงๆถ้ามองจากมุมน้ำท่วมทำตั้งแต่การวิเคราะห์ลุ่มน้ำทำตั้งแต่อ่างเก็บน้ำบางลุ่มน้ำที่สามารถทำได้การผันพื้นที่ทางเกษตรกรรมในการจัดการเก็บน้ำการสร้างฟลัดเวย์แตะไปถึง เรื่องสุดท้ายคืออะไรนะ ระบบข้อมูลในการเตือนภัยและการวิเคราะห์ความเสี่ยง เขาก็ทำทุกอย่างแล้วเท่าที่น้ำท่วมทำได้จริงๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือด้วยความที่บอกค่ะ มันใส่ใจล่างน้อยไปหน่อย มันไปยุ่งกับโครงสร้างเยอะ มันไม่มองเรื่องการจัดการกันเองในพื้นที่ ซึ่งอันนี้จะสำคัญมาก เพราะมันมีความต่างของปัญหาน้ำในแต่ละพื้นที่ มันไม่เห็นตรงนี้ นี่ถ้ามีแผนนี้อีกสักแผนจะถือได้ว่า แตะหมด ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแผนน้ำท่วม ดังนั้นตอบคำถามคุณอย่างยุติธรรมคือมัน comprehensive ในแง่ของน้ำท่วม เป็นแผนแรกที่เคยเห็น แต่ก็อย่างว่าอย่างที่บอกมันไม่ลิงก์กับแผนอื่น มันก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยเยอะไปหน่อย เงินเยอะไปหน่อย ช่วงเวลาเร็วเกินไปหน่อย ที่สำคัญความความโชคไม่ดี ความที่มันเป็นวิกฤตทุกคนมันมันมันสนใจหมด เมื่อมันสนใจหมดมันจะพยายามหาข้อมูล แล้วจับผิดข้อสงสัยด้วยบรรยากาศทางการเมืองด้วย มันเลยไปไม่รอด
ยิ่งลักษณ์วันนั้น <laughs> ก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ คือเราก็เข้มแข็งขึ้นอ่ะ เจอเหตุการณ์แบบนี้วันนี้มันยังเหมือนเป็นฝันที่แบบเพิ่งตื่นจากฝันอยู่เลยอ่ะ คือคือเข้มแข็งขึ้น อดทนมากขึ้น แล้วก็เห็นปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน มากขึ้นในยามที่เขาเกิดปัญหาและเขาหาที่พึ่งจากใครไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่ รู้สึกแล้วก็เรารู้สึกว่าเราอยากเอาใจเขาไปนั่งในตรงนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาทุกข์แค่ไหน มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ลงไปเยี่ยมพี่น้องประชาชน แล้วก็เอาพยายามที่จะทำให้งานให้เร็วเร็วให้มากที่สุดนะคะ สุดท้ายนะคะดิฉันเองก็ขออยากฝากกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องอุทกภัย ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้อดทนค่ะ และทุกอย่างหวังว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เราไม่อยากเห็นปัญหานี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะดิฉันเองเข้าใจและรับรู้ความรู้สึกพี่น้องประชาชนค่ะเพราะเราเคยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน วันนี้เหตุการณ์ทุกอย่างเมื่อเกิดน้ำท่วมทุกครั้งดิฉันรู้สึกนอนไม่หลับผวาเพราะรู้ว่าพี่น้องประชาชนจะรู้สึกอย่างไรค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ ทำได้อย่างเดียวค่ะ คือเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนให้ทุกคนอดทนนะคะ แล้ววันเวลาต่างๆที่เลวร้ายนั้นจะผ่านไปค่ะ